วาย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้เทรค สวัสดีครับ เดี๋ยวแค่เราจะรอน้องๆอีก3คนก่อนนะครับ น้องแป๋วนะครับ น้องจาว่าแล้วก็พี่เซิร์ฟนะครับ โอ้โห ตั้งแต่พบกันมานาน ก็ รับแล้วเด้อรับแล้ว มาตรงเวลานะครับเนี่ยวันนี้
ผมรีบมากครับผมกลัวถึงห้องไม่ทัน
รอ
เพราะว่า เดี๋ยวแบบไม่จะขับรถยังไงแต่ถ้ามันไม่ทันเดี๋ยวแล้วตอนขับรถเดี๋ยวมันจะไม่ดี
มันไม่ดีอยู่แล้วเราต้องเผื่อเวลาเนาะ
ใช่เราก็เลยไม่ตอนแรกแบบมันผิดพลาดนิดหน่อย มันค่อนข้างที่จะต้องใช้คำว่าอาจจะใช้คำว่าลืมค่อนข้างจะได้
ไม่น่าพูดเลยอะไรแบบนั้นนะ
<laughs>
แล้วน้องแป๋วเราไปไหนเนี่ยพี่เซิร์ฟก็มาแล้ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละก็ขอบคุณทุกคนที่ซื้อบัตร Final EP จนหมดนะครับ
จริงครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้บัตรเราโซเอาฝันที่เป็น
สวัสดีครับ
เออ
จริงรู้สึกค่อนข้างจะตื่นเต้นแบบ เอาจริงตอนแรกคิดว่าไงก็บัตรไม่หมดแต่ว่าขอบคุณจริงนะครับที่ทุกคน support เรา
แล้วบัตรหมดเร็วมากขอบคุณครับทุก
มากจริง
บัตรหมดภายใน40
คน
นาทีนะครับ
ที่ซื้อให้มันหมดเร็วขนาดนี้
ที่ตื่นเช้ามาเห็นมันโซเอาโคตรดีใจอ่ะ แบบ
จริง
ตกใจอ่ะ ไม่คิดว่าจะโซเอาเร็วขนาดเนี้ย
คือผมนอนไม่หลับผมเลยตื่นไปวิ่ง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ไม่จริง
เห็นพี่ถาทักมาสองข้อความตอนตื่นมาครับตอนแรกก็หวั่นๆว่ามันคืออะไรเนี่ยแต่สุดท้ายก็อ๋อบัตรโซเอาโอเคสบายใจ
เออ สบายใจ
น้องแป๋วเราไปไหนนะ
ไม่ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณเซิร์ฟ
ผมทานข้าวครอบครัวอยู่อะดิผมก็ต้องออกมาข้างนอก
ร้านอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เป็นพิกัดลับพิกัดลับ
พี่กันละ
ใช่ หน้าผมโซมมากช่วงนี้ทุกคน
ผมเล่นคอนเทนต์ตามคุณแล้วนะ
เทนอะไรครับคอนเทนต์อะไรครับ
มองมึงคอทิ้งกอกูไป
มึงให้กูเบียวคนเดียวก็พอ
ตอเสือ ไม่เห็นอะเห็นคุณเล่นแล้ว
มึงไม่ต้องมาเบียวกับกูหรอก
ไม่แล้วกูเห็นมึงเล่นแล้วมันเท่ไงกูก็เล่นตาม
เอาดีๆครับ
อ๋อ
น้องแป๋วหายไปไหนอะเอาดี
แต่ว่าเห็นคนเขาบอกว่าวอลแวนทิ้งฟอร์ฟาร์มไปนะครับ ไม่ใช่มอมึงทิ้งกอกูไป
เอางี้นะ อีกตัวเอ้ยซีรีส์
อ่า
on กี่โมงนะคีน on สองทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งนะ
ๆสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งแวนจะโดนอะไรบ้างเพราะว่าทุกวันนี้ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้เบาลงเลย
แวนเนี่ยอาจจะโดนหนักกว่าเดิม
เออดิ
EP นี้คุณมีเวลาพิสูจน์ตัวเองไหมครับ EP นี้
I'm in scene didn't come to my life นะ I don't know why too but I don't know where he go มากเลยตอนนี้
มันรู้ป่าวว่ามีไลฟ์อยู่วันนี้
รู้สิเมื่อวานนะคุยกันอยู่เลย พูดนะพี่
อะไรนะ
โอเคงั้นระหว่างรอซีนะครับผมหาอะไรทำของผมดีกว่า เอ้ยวันนี้ผมไปซื้อเสื้อมาด้วยผมจะซื้อมาตัด ผมมานั่งตัดเสื้อรอในไลฟ์แล้วกัน
เฮ้ยผ มขอตัดให้คุณได้ไหมอะ อยากเป็นตัดในไลน์ ตัดไลน์ที่ผมแบบคิดเองอะ
ไม่ใช่คือผมจะตัดให้มันแขนกุดแล้วก็ให้มันเว้าลึกๆผมจะโชว์เซ็กซี่
อ๋อ เย้
ซีหายไปไหนมาทำไมช้า
กำลังเปิดมันเข้าไม่ได้อะแล้วจะเข้าในคอมอะ
แอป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 ใส่หูฟังเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่ชัวร์ stream อยู่
เอาพูดจริง
หาฟิลเตอร์แบบหน้าใสๆเลยเหรอ
พวกคุณใส่ฟิลเตอร์กันด้วยเหรอฟิลเตอร์ผมไม่มีเลยอ่ะ
คุณสิวผมขึ้นกลางหน้าผากอะผมทำไงดีอะ
โอ้อินมาก
ซิกมาจัด ไม่ได้ยินคีนปะ
มีฟิลเตอร์อะไรเฟียวๆบ้างเนี่ย
ใช่ไม่ได้ยินคีน เอ้า
ใส่ตก เรียว
ไม่ได้ยินคีนอ่ะ
คือลืมเปิดไมค์ไงขอโทษเมื่อกี้โทร
พี่เผลอกดปิดไมค์
เอา
หาเธอไงสิโทรตามเธอไงแป๋ว
ตามทำไมมาแล้ว
เมื่อกี้มาไหลตั้ง4 นาทีนะให้พูด
เอาดูในช่อง message ในไอจี
พี่ช่วงนี้ไอซีมันสู้มือมากมันดื้อมากเลยอะพี่ จัดการดิพี่
อะไรนะ
ไอซีมันดื้อมากเลยอะ
ดีแล้ว น้องเป็นตัวของตัวเองซีผิดตรงไหน
ผิดทุกตรง
เออ
<laughs>
มันได้โอ้โหล่าสุดจะเป็นแป๋วให้ได้เลยจะเป็นเคให้ได้เลยอะพี่เห็นยังพี่ปะ
อ๋อคือ
น่าแบบ
เป็นกี่โมงเอา
เอาเป็นอย่างนี้เราชอบไหมล่ะ
ชอบพี่ชอบชอบน่ารักน่ารักมากชอบ
เป็นอย่างนี้เราชอบไหมล่ะ
โอเคนะครับเรามาพูดคุยกันเล็กน้อยอาจจะว่าหายไปแล้ว
เออนี่โอเค
แต่ว่าหาย
แต่ว่าได้ชวนขึ้นมาแล้วมาเร็ว บอกว่าถ้าใครไปข่าวเซฮายนะครับทุกคนนี่นะครับเราดีใจที่ทุกคนกดบัตรกันได้นะครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนกดบัตรโซเอานะครับขอบคุณมากจริงๆผมไม่คาดคิดเลยว่าเราจะกดบัตรขอบคุณจริงๆนะครับค่อนข้างจะช็อกมากตอน 10:40 แบบห้าหมดแล้วหรออะไรเงี้ยใช่ครับ
ถือว่าเป็น
ตอนนี้
ใช่
เช้าที่สดใสครับทุกคน
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้กำลังไลฟ์กันอยู่นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้พี่เซิร์ฟตื่นเช้าไหม
เจอ ว้าว ตื่นเช้าตื่นมา10 โมงเห็นพิธาแท็กมาประมาณ11 โมงเที่ยงมั้งบอกว่าบัตรโซเอา
อืม
ดีใจจัด ถือว่าวันนี้เป็นกู๊ดเดย์ของพี่วันหนึ่งเพราะว่าบัตรมันโซเอา
ดีใจจริง จริงคือผมเขียนแล้วพี่ถาว่าผมดีใจมากเลยครับพี่ถาพี่ถาบอกดีใจด้วยนะครับเอ้ย
กูเดย์
happy
ใช่
อ่าขอบคุณนะครับ
ดีแล้ว
รอจะว่าแป๊บนึงนะครับจะว่านี่กดไปแล้วเด้อไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวลองกดเชิญนะฟู แต่ว่าดื้อไงก็เลยไม่ได้ มาอย่างจะว่ามาอย่าง อย่าว่า
ทำไมคนดูเยอะจังต้อง6,000นะ
อืมขอบคุณมากๆนะครับ หรือมันเป็นที่เน็ตไปพี่
เจ้าบอกรับเจ้าว่าหน่อยมัน request ไปแล้ว
รับเอาจริงๆนะพี่ทั้งรับทั้งชวนมาแล้วอ่ะ
เหลือพี่ชวนเด็ก
แบบปะ
ชวนไงวะ เซน
เอ้าหมอจาบ้า
เจ้าว่า
unable to จาว่าลอง
จบ
จาว่าลอง จาว่าลองรีแอปไหม ครับ ก็ลองรีแอปนะครับ
อ๋อนี่ไง
มาละ
เอ๊ะมาแล้ว
จาว่าดื้อเหรอครับ
สักที
ถึงไหนละ
ถึงว่าอ้าวจะมาวันนี้จาว่าทำอะไรครับจาว่าตื่นกี่โมง
วันนี้ตื่นประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ วันนี้ไปยิมมาครับเพิ่งกลับมา ขอเฟกหน่อย
ไม่เท่าไหร่เลยครับจาว่า ไม่ได้เลยอ่ะพี่เซิร์ฟจัดไปพี่เซิร์ฟจัดไป
โอ้โห
มีแต่พุงเลยอะตอนนี้ไปกินข้าวมาเนี่ย ผมไม่มีแล้ววันนี้ผมไม่มี
ไม่มีโอเคเรามา
วันนี้ผมพร้อมเสร็จ
นะครับเขาบอกว่าเรามา รีแคป EP 9นะครับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนๆทุกคนอ่ะไม่มีเลยตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
ได้ คอมเมนต์ผมขึ้นแค่ฮาอย่างเดียวคำเดียว
อันนี้มี The Stars Falling อยู่นะโอเคนะครับไม่เป็นไรเราอธิบายให้ฟังนะครับ EP 9เนี่ย เจโรมฝันว่าจินหายตัวไป7ปีแล้วกลับมาอายุ30แล้วก็เป็นฝันของเจโรม จินเนี่ย bye bye จากโลกนี้ไป ก็ทุกครั้งที่เจโรมฝันเนี่ยเลือดจะไหลออกมาแบบ น้ำแดงเนี่ยจะไหลออกมาตลอดเวลาเนี่ยล่าสุดไหลไปตอนเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับตื่นมาฝัน แล้วก็ฟาร์มกับแวนเนี่ยทะเลาะกันครั้งยิ่งใหญ่เพราะแวนเนี่ย
ใช่
มันไม่ยอมเปิดเผยกับเพื่อนว่าคบกันทำไมทำแบบนั้นกันเล่า
มันเม็ดมันเม็ด
อะไรนะพี่
มันเม็ดมันเม็ดไอแวนมันเม็ด
เมเออนิสัยไม่ดีเลยอ่ะนัด
เออ ไม่ยอมบอกคนอื่นเดี๋ยวจะเจ้าชู้ไม่ได้ว่ามีแฟน
วัวแบบ ใช่ใช่จริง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 
เออ เลิกกักแล้วรักก่อน
ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่
อะไรนะ
เลิกกักแล้วรักก่อน
มัน ไม่ใช่อย่างนั้นครับมันเป็นแบบเรื่องแบบคือเราเป็นแบบ เขาเรียกว่า ตัวท็อปในมหาลัยเป็นแบบคนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะแบบมาเปิดโตไม่ได้เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันเสียเรตติ้ง
อืม
อืม
อันนี้ความคิดใครครับ
โอ้ยเดี๋ยวกูโดนอีก <laughs> แวนโดนอีก พูดอย่างนี้ไปเดี๋ยวแวนโดนอีก
แล้วก็
โดนหยุ่ม
ในความฝันของเจโรมันจินเนี่ยทะเลาะเห็นจินทะเลาะกับพ่อเราพาแม่ขึ้นไปรถอุบัติเหตุทำให้เจโรละเมอจนเกือบจะกระโดดระเบียงบ้าน คอนโดแต่จินมาช่วยไว้ก่อนคุณซีคิดว่าไงครับกับฉากนี้
น่ากลัวมาก
แต่ซีเล่นได้โหดมากนะครับ5 take น้ำตาไหล5 take ไปเลยจำได้แม่น
ใช่
ในแบบลองอวยตัวเองซิตัวเองเก่งยังไงครับ
น่ากลัว สุดๆอ่ะ
ตัวเองเก่งไงครับ
เก่งแบบสุดๆเลยเหรอ
ใช่ แบบ professional
หมอมึงทอทิ้งก็กูไป
ที่เข้ามาต่อกันดีกว่านะครับผม
ครับผม
เขาบอกให้เราเนี่ย spoil EP 10ด้วยท่า3ท่านะครับว่าคืนนี้แฟนๆจะเห็นอะไรบ้าง มาท่าแรกกันดีกว่าผมรู้ท่าอะไร เอายัง
ได้
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
จาว่า มันใช่เวลาไหม
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะ spoil นะครับ3ท่า ท่าแรกครับท่าแรก 1 2 3 นะ ท่าที่สองนึกออกยังครับท่าที่สองนึกออกยัง
อันนี้คือท่าอะไร
เออ ฮะ
ท่าอะไร
ยังไม่ได้เริ่ม
เริ่มไปแล้ว
อ้าวเหรอ
หมายถึงท่าที่สองยังไม่เริ่มนะ
ที่สองท่าที่สองยังไม่เริ่ม
ท่าที่สองมาหนึ่งสองสาม โอเค
อืม
ท่าที่สาม ท่าที่สาม
มา
หนึ่งสองสาม โอเคจบไปแล้วนะครับสามท่าพิศวงนะฮะ
ทำท่าพิศวง
ต่อไปนะครับ อะไรคุณแบบว่าไหนๆเนี่ยเราก็มาลองแบบว่า เนื่องจากบัตรเราโซเอาเนี่ยเราขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่แบบให้ความสนใจกับ Final EP ของเราขนาดนั้นเราแบบลอง spoil ซิว่ามันจะมีอะไรบ้างในโชว์ของเรานะครับ ในงานของเรา
อืม
คุณซีดูตื่นนะครับคุณซีพูดเลย
ดูตื่นเนี่ยดูตื่น
ดูตื่นกว่าตอนสัมภาษณ์อะงานอันนั้นอะดูตื่นกว่าอันนี้ดูตื่นกว่า
เรา มาเราจะได้เห็นอะไร ได้เห็นซีคีเซอร์จะว่าไง
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรกัน
ใช่เป็นสิ่งที่แน่อยู่แล้ว
ทำอะไร เต้นอาราบิก
ซีเอ้ยไอซีเอ้ย
อาจจะมีเต้นจริงๆก็ได้นะอาจจะมีเต้นจริงๆก็ได้อาจจะเป็น
ไอซี
อืม
คินจะต่อยอะนะไอคินจะต่อยอะนะ
เซอร์ไพรส์
เป็นคนนำเต้นด้วย
พูดดีๆพูดดีๆ พูดอยู่พูดอยู่
ใครนำเต้น
ตีนะ
เดี๋ยวนำเอง
เต้นยังไงเต้นแอโรบิกเขาเต้นยังไง
ก็ซ้ายขวาซ้ายอะ
อ่ะไหนไหนไหนเอากล้องซูมเอาแล้วไปยืนเต้นให้ดูหน่อย
โอ้ไม่เอา ไม่มันก็ไม่ special สิมันต้องไม่วันนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ มีโชว์มีร้องเพลงแล้วก็จาว่าเนี่ยจะ
ใช่
แสดงละครเวทีให้เราดู
อันนี้คืออะไรอันนี้คือที่ไหน
ใช่
Final EP เหรอหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่พี่
อ๋อ Final EP Final EP เราจะมีอะไรวะ
เราจะมีสิ่งที่พิเศษที่ทุกคนไม่เห็นมาก่อนแน่นอน
จริงซึ่งก็คือ
ที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่ผมร้องเพลงตัวเองหรือเปล่า ก็ต้องดู
เฮ้ย
อาจจะเป็นอะไรใหม่
ก็คือเซิร์ฟจะร้องกอกูมงมึงทิ้งกอกูไป
งั้นแล้วจะว่าไปเก็บทีครับขอบคุณครับ
<laughs>
ๆมอมึงรอร้องกอกับกูไหมล่ะ
อะไรนะ
ร้องด้วยกันไหมร้องด้วยกันไหม
อืม
อ๋อเราก็ต้องร้องด้วยกันอยู่แล้ว
ไม่เพลงมอมึงทอทิ้งกอกูไปเนี่ย
ได้ได้สบายมาก
แล้วขึ้นอยู่บนเวทีเราใส่แว่นดำนะ ใส่แว่นดำใส่สูทแล้วก็ร้องเพลงนี้เอาแบบเบียว
มันคือเพลง AI ปะ
ไม่ใช่ปะ
ไม่น่าปะ
เพราะเห็นเพื่อนบอกมันเป็นเพลง
มันเหมือน
AI
แบบ AI gen มาเหรอ
เออ
ทำไม AI มันปั่น
AI ร้องด้วย
AI มันปั่นจังวะ
เออ
เอามาต่อดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปไกลผมขอโทษนะครับทุกคนที่โอ้ย มาต่อดีกว่าครับ
โทษทีครับคิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ
อ๋อมึงก็ทิ้งกู ไป
พี่เดิมไม่ผิดครับซีไม่ผิดครับแต่ว่าผิด โอเคนะครับ
อืม
นะครับ
อืมกูผิดเองอะกูผิดเองอะ
ปีนี้เนี่ยมี plan ปีใหม่ทำอะไรบ้างครับหรือว่าอะไรบ้างครับปีใหม่มี plan ไปไหนบ้างครับแต่เอาแบบพูดเอาเท่าที่พูดได้นะครับ
ผมไม่มี
save save ตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนเอาที่พูดได้นะครับ
ครับ ผม
สถานที่ไม่ต้องพูดสถานที่ไม่ต้องพูดจังหวัดไม่ต้องพูดนะครับผมโอเคนะครับ save save ตัวเองนะครับ
ไม่มีแผนจะไปไหนเลยครับแต่กำลังคิดอยู่แบบอยากไปต่างประเทศเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัวร์แต่ว่าก็อาจจะไปดูก่อน
อีก 2 วันแล้ว
อ่ะคุณแป๋วครับคุณแป๋ว
กิน อาหารญี่ปุ่น
ครับดีครับข้ามเหลือเที่ยงคืนเลย
มั้ง
ครับโอเคคุณพี่เซิร์ฟครับ
น่าจะกินข้าวครอบครัวครับไปดูพลุ
อ่า
ใช่ครับ
ผมอาจจะนอนอยู่บ้านไม่ก็ ไปเล่นกับเพื่อนเหมือนกันครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออันนี้คือคืนเขาดาวใช่ปะ
ได้สิ
ใช
อ๋อถ้าคืนเขาดาวผมน่าจะ
่
ปาร์ตี้อยู่ที่ไหนสักแห่งครับ
อ่าไม่ต้องพูดก็ได้นะครับเรื่องแบบนี้บอกว่า
ก็
เออ
ไปใช้ชีวิตก็ได้ครับ
เรา
ไป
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 เราน่าจะไป
บอกว่าไปเที่ยวก็ได้ครับบางทีเนี่ยไม่ต้อง ก็ได้นะครับคุณจาว่า
เอาปาร์ตี้เป็นสิ่งดีๆเราต้องแนะนำให้ทุกคนไปด้วยแบบ
ยังอีกยังไม่หยุดอีกอัปเดตข้อหัวข้อครับโอเคต่อไปนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเลือกซื้อของขวัญให้กันและกันเนี่ย ซื้ออะไรให้เรียงแบบเอาผมเริ่มก่อนถ้าผมซื้อพี่เซิร์ฟนะครับ
ครับ
จะซื้อ จะซื้อ ฟังให้พี่
อ่าฮะ
อ่ะถ้าเกิดผมซื้อให้คุณแป๋วผมจะซื้อกล้องคุณแป๋วได้กล้องใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วเกิดซื้อให้จาว่าเนี่ย พูดไม่ได้นะครับผมขอโทษด้วยไปต่อดีกว่านะครับผม
ครับผมขอตอบบ้าง ผมตอบคุณก่อนเลยคีน
อ่า
ถ้าผมจะซื้อให้คุณเนี่ยผมอาจจะซื้อ น้ำยาดัดผมให้คุณนะครับผมเห็นคุณอยากผมอยากโสด
จริงครับดูสิครับตรงตรงตรงแนวเลยครับ
ใช่ส่วนพี่เซิร์ฟผมอาจจะซื้อแก้วให้ครับ
ทำไมต้องเป็นแก้วครับ
เอาทำอะไรครับไปทำอะไรครับ
เพราะพี่เซิร์ฟชอบยกแก้วครับ
ไม่ผมชอบยก weight มากกว่านะถ้าคุณจะใช้คำว่ายกอะ
อ๋อ
เป็นแก้วดัมเบลพี่เป็นแก้วดัมเบลใ
เป็นแก้วดัมเบล
ใช่เป็นดัมเบลทำ
ช่
อืม
จากแก้ว
ใช่ใช่
ส่วนซีผมอยากซื้อเอ็มร้อยให้สักขวดแบบให้เขาดีดๆหน่อย
น่าสนใจครับน่าสนใจมากโอเคครับต่อไปคุณพี่เซิร์ฟหรือคุณแป๋ว
ไม่มีแรง
พี่เซิร์ฟ
ก่อนครับ
นั้นเดี๋ยวซื้อไมค์ให้คีนให้คีนชอบร้องเพลง
เฮ้ย
เออ
เราน่าสนใจครับอยากได้ไมค์ใหม่พอดี
ส่วนไอซี เดี๋ยวซื้อคีย์บอร์ดให้ใหม่
<laughs>
อาจจะได้เอาไปเล่นเกม โหดๆส่วนคุณจาว่าเนี่ยผมไม่อยากแพ้เสียงในหัวจริงๆนะผมไม่อยากพูดออกมา
อ่า
อาจ
คำว่าอะไร
จะซื้อ
คุณอยากพูดคำว่าอะไรอ่ะคุณอยากพูดคำว่า
อาจจะ
แต่ว่าหยุดแต่ว่า
อะไร
เดี๋ยวไว้ผมไว้พูดเดี๋ยวผมไว้ซื้อให้เดี๋ยวผมไว้ซื้อให้เองดีกว่าจริงๆนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่พูด
ไม่เอา เออ
อ่า
ในนี้
เป็นของที่แบบว่าให้กันเองอย่างนี้ให้แบบว่า
ใช่เป็นของที่มีแค่แบบเซิร์ฟจาว่าเท่านั้นที่แบบ
เป็นของพิเศษ
อ่ะ
จะรู้
ของ
นี่
เป็นของพิเศษเป็นของพิเศษ
พิเศษของพิเศษ
อ่ะผมอาจจะซื้อ
ใช่
subscription Netflix ให้คุณ เพราะว่าคุณจะได้อยู่ห้องบ้าง ดู Netflix บ้างพักผ่อนร่างกายเยอะๆ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นช่วงนี้คุณ เห็นช่วงนี้คุณนี่ออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยก็อยากให้อยู่ห้องบ้าง
โอเค
เออ
ครับ แล้วคุณแป๋วล่ะครับ
เออผมจะซื้ออ่ะแต่ว่าก่อนผมจะซื้อ แม่กุญแจ
ดี อะไรนะ
แม่กุญแจ
ทำไม
ซื้อทำไม
ล็อกตัวเองอยู่ในห้อง
เอ้ยดี
เออ
อืม
คุณระวังนะตอนกลางคืนเขาแปลงร่างนะคุณจาว่าเนี่ย ถี
ไม่ได้หรอเป็
บประตูออกได้เลยนะถีบประตูได้แล้ว
น werewolf ใช่ปะ
เอ้ยเห็นพระจันทร์เห็นพระจันทร์และกายร่าง
กลายร่าง คืนพระจันทร์เต็มดวง
เห็นพระจันทร์และกายไม่ต้องเต็มดวงอ่ะมากี่เสี้ยวก็กลายร่างหมดอ่ะ
ไม่แค่จาว่าผมตื่นมันก็สายแล้วไงมันก็อยากออกไปทำนู่นทำนี่
อ่า
ส่วนมาก
เออ
มันเป็นคนนอนดึกเลยตอนเช้าไม่ค่อยออก
เนี่ยพี่เซิร์ฟถ้าเป็นพี่เซิร์ฟผมจะซื้ออันนั้นให้ ซื้ออะไรดีอะ ซื้อต้นไม้
ทำไมต้นไม้วะ
เอาไปไว้ในสวน
อ๋อ
อ่า
อ๋อพัชรการ์เด้น
แต่คีน
พัชร
พัชรพร
ใช่
พรการ์เด้น
การ์เด้น
ครับ
ส่วนคีนนี่นะจะซื้ออันนั้นให้
ครับผม
ซื้ออควาเรียม
รู้ใจจริงเลยเธอ ดีครับดี แต่ได้กุ้งตัวใหม่มาดีซีซื้อให้หน่อยดีน้องกำลังตั้งท้องอยู่
ยังไม่พออีกเหรอเอากี่ตัว
ซื้อจองไปแล้วสองตัวซื้อให้หน่อยดิ น้องคือพันธุ์สีฟ้าๆที่เอาให้ดูอ่ะ
ได้เลย เดี๋ยวฟ้า
อยากกิน อยากกินกุ้งเผาว่ะ
เอาคนละพันกินไปเลย ต่อไปนะครับ อ่า ปีนี้ได้ตั้งเป้าอะไรไว้แล้วทำสำเร็จบ้างไหมครับเริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากคุณแป๋วก่อนไป
ผม บัตรโซเอาฮะบัตรโซเอาอ้าว
จริงครับจริงผมด้วยผมด้วย
อืม
อ้าวหมดแล้วครับ
ครับผมแล้วก็ มีแฟนๆเพิ่มมากขึ้น
จริงครับ
แล้วก็ พูดเยอะขึ้น
ดีครับดีมาก
ทำงานลื่นไหลมากขึ้นประมาณนี้
จริงครับ อืม
เอาคุณใครก่อนดีใครอยากพูดก่อน ของผมหมดแหละ
พี่เธอพี่เธอป้าพี่เธอป้า
ผมก็ได้
พวกเมะชลบุรี
คือ ตอนแรกปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าแบบ อันนี้เพิ่งเล่นซีรีส์ปีแรกเลยนะก็ขอให้แบบคนชอบเยอะๆคนชอบเยอะมากขึ้นคนติดตามมากขึ้นเลยก็มีคนมากขึ้นจริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่า อะไรวะ
ว่า
ว่า
แป๊บนึงนะ เฮ้ย แป๊บนึงผมแบงค์ไปกันผมมีคำในหัวแต่ผมคิดไม่ออกแล้วอะตอนแรกผมคิดอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
คุณคีหรือคุณจะว่าไปก่อนนะมาเดี๋ยวผมคิดออกเดี๋ยวผมจะพูด
อ่ะได้ ผม
ได้
บัตรโซเอาครับ
มา
ผม happy กับโซเอาแล้วก็วงผมได้เดบิวต์ครับผมร้องมาต้นปีแล้วครับ
อืม
แล้วก็ มีแฟนคลับเยอะขึ้นมีคนรักพวกเรามากขึ้นแล้วก็ได้อยู่บนเวทีได้อยู่ใน Impact ร้องเพลงทุกคนแล้วคนร้องเพลงพวกเราได้แล้วก็ได้เจอแฟนคลับได้ทำกิจกรรม แล้วก็ได้ถ่ายซีรีส์จนจบครับ แล้วก็ ตั้งเป้าว่าปีนี้จะผ่านเกรดออกมาแล้วนะครับไม่ F ครับยูฮู
เย้
เออ ผมบ้างแล้วกันก็ อันนี้นะครับทุกคนแหละก็เรื่องงานก็โอเคทุกคนก็พูดไปแล้วเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกเหมือนทุกคนแล้วก็เรื่องเกรดก็ออกมาวันนี้เหมือนกันก็ไม่มี F ก็ happy นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายผมอาจจะใช้ชีวิตหนักแต่ว่าผมแบบดูแลตัวเองดีตลอดแบบผมเช็คกับพวกแบบ biological age อะไรทุกอย่างแบบอายุต่ำกว่าอายุจริงตลอดอะร่างกายดีมากครับช่วงนี้
ใช่ของผมก็คือจากต่อจากเมื่อกี้ที่บอกว่า มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเลยก็มีบัตรโซเอาอยากให้คนเข้ามาดูเยอะๆแล้วก็มีเรียนจบแล้วปีนี้อะไรเงี้ยก็ไม่อยากเรียนจบเสร็จแล้วก็ไม่อยากว่างอยากมีงานอยากเจอเพื่อนอยากเจอทุกคนเยอะๆก็รู้สึกว่า ตั้งเป้าไว้ก็ทำได้แล้วใช่ครับ
สุดยอดมากเลยครับ
ไปขอสคริปต์ข้อต่อไปข้อสคริปต์
แล้วก็ plan ปีหน้าที่ตั้งเป้าไว้ครับ
เชิญ
อ่ะผมก่อนก็ได้ plan ปีหน้าผมเนี่ยก็คือ อยากมี fan con ครับ ครับผม แล้วก็อยากเราขึ้นมาเวทีอีกรอบแล้วขึ้นมาเวทีแล้วก็มีแล้วก็ทุกคนสามารถร้องเพลงด้วยกันได้แล้วก็ถ่ายรูปกับทุกคนบนเวทีครับ
เออ
แล้วก็อยากให้ พวกเรา ทั้งสี่คนเนี่ย ดังๆปังๆก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ขอให้วงผมวง cover ดังๆปังๆเช่นเดียวกันไปพร้อมควบคู่กันครับขอบคุณครับ
ครับผมก่อนแล้วกันแผนปีหน้าผมอยากไปไอ้นี่ ผมอยากไป fan meet กับพวกคุณที่ไม่ใช่อยู่ที่ไทยที่ไหนก็ได้ เพราะว่าผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับพวกคุณมากๆใช่รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับคนที่ทำงานด้วยน่าจะแบบสนุกน่าดู
จริงครับ แต่ว่า
แล้วก็ปีหน้าก็จะตั้งเป้าไว้ว่าจะฟิตหุ่น
ใช่ครับ
เพราะปีนี้ตั้งเป้าไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่กล้ามอย่างที่ต้องการ
อืม
อยากกล้ามกว่านี้ ใช่เพราะว่าปีหน้าก็ต้องอาจจะมีเล่นเล่นซีรีส์ที่มันต้องถอดเสื้อด้วยก็ต้องฟิตหุ่น
แน่แน่แน่
ใช่ แล้วก็เป้าสุดท้ายที่ตั้งไว้ในปีหน้าคืออยากขายสักอย่างหนึ่งอยากขาย something อยากมีธุรกิจของตัวเอง
อืม
ใช่ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องรอติดตามปีหน้า ได้ครับ
อืม
อืม
แผนปีหน้าผมบ้างแล้วกันคุณจบแล้วใช่ไหมเซิร์ฟ
ส่วนผมจบแล้วครับ ผมจบแล้วครับ
โอเคผมก็เนี่ยแหละครับอยากดังขึ้นไปอีกอยากแบบ มี fan meet อยากแบบมี fan con อะไร something อะไรอยากไปเจอแฟนคลับต่างประเทศแล้วก็ แบบ ประมาณนี้แหละก็อยากแบบ ให้แบบ รักษาตัวเองให้ดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เชิญต่อเลยสิ
ครับของผมก็คือ ผมอยากเป็น
เศรษฐีชนะสิชนะสิ
เออ ไม่ใช่
ขอโทษครับ
ผมอยากปีหน้าผมอยากเป็นhot nerd
ชอบมากอยากจะเป็น hot nerd
ใช่ แล้วก็อยากแล้วก็อยากไปเจอแฟนคลับ
ถอดเงิน
ต่างประเทศที่แบบเขาไม่ได้มาเจอเราที่ไทย
อืม
ใช่แบบว่าอยากไปเห็นว่า ต่างประเทศจะมีแบบแฟนคลับที่เขาติดตามเราขนาดไหน ครับผม ประมาณนี้นะฮะที่แบบอันนั้นเอาไว้
ครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
ครับโอเค
เอาอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนแฟนคลับดีกว่าผมเริ่มก่อน ขออวยพรนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนเดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะครับผมขอให้ปีที่ดีมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตครับ
ครับขอให้มีความสุขมากๆครับ เดินทางปลอดภัยฮะ ร่ำรวยฮะ
ครับผมก็ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักนะครับ ผมเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยด้วยไปเที่ยวปีใหม่นี้นะครับ
ครับก็ขอให้ทุกคน happy กับปีต่อไปนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังในปีหน้าเนาะก็ อยากไปไหนอยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำขอให้ได้ไปละกันสุขภาพแข็งแรงครับทุกคน
ดีครับ ครบแล้วยัง
สคริปต์ข้อต่อไปมีอะไรอีก
โอเคครับ
โกลงา
แล้วก็อวยพรปีใหม่ inter fan นะครับ โอเค I wish a happy new year and wish you guys have a good year, have a many many things that is good thing เนี่ย come into your life, and I wish you have a good health, have a good day, have a good and have a lot of money นะ Love you all. จุ๊บจุ๊บ bye bye ทุกคนครับ เจอกันขอบคุณที่เข้ามาฟังไลฟ์วันนี้นะครับ
จบแล้วเหรอ
ขอฝาก
อ่า
ครับผม
#H2Hseries episode 10 นะครับ แล้วก็ฝากงานไหนครับว่ามันไม่ถูกกัน
ครับวันนี้
Final EP Fan Meeting วันนะครับ แล้วก็รับชมทางย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Twitch Now นะครับผม
ครับ
ครับผม
เป่าด้วยนะครับ EP 10
ขอไปเตรียมตัว EP เปาด้วยนะครับ EP 10เราเทรนแท็กเข้าไปถึงเท่าไหร่ครับคุณแป๋ว
500,000
จะว่าโอเคเออรับได้
ครับผม เก่งมากครับทุกคนไว้เจอกันนะครับทุกคน
500,000 ไป
เย่
เอาทุกคนจุบจุบก่อน แล้วก็จากไปด้วยจุบจุบแต่ว่ามาเร็วเตรียมดีๆโอ้ย
โอ้ย